คือตอนนี้นะครับผมผมได้ยืนอยู่กับอ่ารถอีแต๊ก ซึ่งมันกระตุกมากๆเพราะว่ามันบั๊กนะครับคุณผู้ชมครับแม่โอ้โห เฮ้ยมันบั๊กมันบั๊ก แล้วมันจะสั่นทำไมเนี่ยโอ้หมายถึงขาผมเนี่ย โอ้โหดูมันบั๊กแล้วมันแบบว่าโอ้โห frame rate ตกยับเลยอ่ะคุณผู้ชม โอ้โห ร่วงเลยว่ะ มันบั๊กนะครับบั๊กบั๊กไอ้ผานเนี่ยแหละนะครับผมนะคุณผู้ชม ไม่ใช่ผมจะขึ้นรถอันนี้อาจจะกระตุกนิดโอ้โหผมจะขึ้นอันนี้ เออใส่ไป เอาเฮ้ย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  ดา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  มันติดอะไรอ่ะเอา เอาเฮ้ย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  เอาเฮ้ยทำไมลงไม่ได้อ่ะอ๋อกดตัว Y บ้าเอ้ยไม่ได้กดตัว X อันนี้ถอยได้ปะเนี่ย โอ้ยชิบหายแล้วคุณผู้ชม เอ๊บเอ้ยขึ้นไปดิ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปดิเอาทางไหนก็ได้วะเนี่ย โอ้โหมันติดอ่ะอือ โยน โอ้ มันติดบั๊กป่ะคุณผู้ชม ติดปะเนี่ยโอเคไม่ติดนะครับ โอ้โหแม่งยังติดอีก ออกได้ปะเนี่ย โอ้โหมันเป็นอะไรอ่ะ โอ้ช่างแม่งเถอะคุณผู้ชมช่างมันเถอะ ช่างมันช่างมันช่างมัน มันบั๊กไปแล้วนะครับ เออเอา อันนี้จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ อ๋อเป็นโอ้โหดูทำไมล้อมันแตกออกอย่างเงี้ยอ่ะคุณผู้ชม อันนี้อันนี้ก็คือมันคือล้อล้อไอ้ล้อรถดำนะคุณผู้ชมรถสิบล้ออ่ะ <laughs> เอาละครับผมวันนี้นาน้ำคู่ครับคุณผู้ชมครับ เอ๊บเอ๊บนาน้ำคู่ครับนาน้ำคู่ โอ้โหแม่งบักกระจายเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวมันบักว่ะ ต้องยกลงอย่างเดียวเลยอ่ะคือบักนะครับ มันเข้าเกมออกใหม่ไง มาเลยมาเลยฮ่าฮ่าฮ่า ถอยเลยถอยเลย ไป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  สัก สักสี่แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ เจ็ดเอ้ยเจ็ด เอฟ เอฟเอฟ มาพี่มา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  ไปครับไปไปไปถอยครับถอย โอเคลุยครับลุยลุยลุยเลยลุยเลยเดี๋ยวเออเขาเรียกว่าอีแท็กคู่ครับผมนะ เขาเรียกว่าอีแท็กคู่ไหนดูดิ อ่ามันต้องเป็นล้อล้อเหล็กดีเนาะคุณผู้ชมเนาะ ถ้าจะลงมาอย่างนี้มันต้องเป็นล้อเหล็ก เออ เออเออ เอาทำไมกดไม่ได้วะหรือว่าผมไม่ได้ติ๊กวะ ผมน่าจะไม่ได้ติ๊กนะเนี่ยดูจากทรงแล้วน่ะ โอ้โหมันมันต้องติ๊กอันไหนวะ ไหนดูดิ โอ้ช่างแม่งเถอะ อ๋อ ถ้าเราไม่ซื้อมันก็ไม่ตัดนี่หว่าเนาะ มันต้องติ๊กอันไหนวะมันต้องติ๊กก่อนใช่ปะ ผู้ชมอันนี้มันต้องติ๊กอ๋ออ๋อไม่ติ๊กก็ได้นี่หว่า ไม่ติ๊กก็ได้ไม่ติ๊กก็ได้ อ๋อนี่ไงนี่ไงเป็นล้อเหล็กแล้วอ๋อมันต้องกดข้างบน เอาละอ๋อเอาเย่ เออไม่ได้ ไม่ได้อ่ะคันนี้ไม่ได้อ่ะแต่คันนี้ได้ไปแล้วนะครับ เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิโอ้โหมันเสียเวลาไหมเนี่ยลูกพี่ เออ พัวเออมันต้องพอดกันดี <laughs> ไปเลยลูกพี่ไปเลย ไปเลยเจ๊ใจเย็นครับเจ๊ใจเย็นครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับ เอาผู้ชายมาดิเออ รอหน่อยพี่รอเลยรอหน่อยโอ้โหนาน้ำเลยคุณโยมวันนี้ ไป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  ฮ่าฮ่านาน้ำเลยครับนาน้ำเลยวันนี้นาน้ำเลย เออรอผมด้วยพี่รอผมผมรอฟรีพี่ผมรอฟรี ผมรอฟรีพี่โอ้ลึกลึกพี่ลึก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  ลึกลึกโอ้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 ทำไมผมไปเร็วจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาก่อนดิไอ้บ้า เฮ้ยไอ้น้องชาย โอ้เองอะใจปลาซิวนะครับผม รอหน่อยพี่รอหน่อยรอหน่อยไปด้วยกันครับทางเดียวกันไปด้วยกันครับผม ทางเดียวกันไปด้วยกันครับไปด้วยกันไปได้ไกลนะครับผม ไปไปไปโอ้โหรอผมด้วยพี่รอผมด้วยโอ้ทำไมพี่รออย่างนั้นพี่เยอะพวดนะ โอ้นาน้ำครับนาน้ำไถนาน้ำเลยครับนี่ครับ นาน้ำครับนาน้ำ ไปครับไปไปครับไป มาครับพี่มามามาเลยมาเลย เว้ยทำไมพี่ลงลึกจังเลยเมื่อกี้ ให้ผมดันช่วยไหมพี่ อ้าวโอ้โหมันวิ่งไม่ไปเลยเหรอคุณผู้ชมเอ้าไอ้ด้านดับเครื่องไปแล้ว <coughs> ไอ้ด้านดับเครื่องไปแล้วคุณผู้ชมโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอเค อือเอาละอือโอ้ดูล้อมันหมุนดิ เอียกเลี้ยวครับผมเลี้ยวลอย โอ้โหมันติด ติดยาวจริงๆว่ะ ไปครับไปไปครับไป <coughs> มีการดับเครื่องติ๊กติ๊กติ๊กเอ้ยตรงนี้เจาะเจาะจริงว่ะ ตาข่ายตรงนี้เจาะจริงนะครับ ไปไปไปเดี๋ยวผมขับเองโอ้โหพี่ไม่แรงเลยว่ะไอคนขับมันไม่แรงเองนะครับคุณผู้ชม อันนี้เราไถผักกาดเขาใช่ไหมเนี่ย มันใช่ผักกาดแล้วป่ะเดี๋ยวเอาลูกพี่ เอางี้ มึงมาประชันความแรงกันเลยมา ลูกพี่ ความเร็วยี่สิบเลยนะมา ความเร็วยี่สิบนะครับมา สามอ่าเดี๋ยวให้เอนี่ไปก่อนสามสองหนึ่งไป สามสองหนึ่งไปเอาเฮ้ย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 ไม่มีคนนะ อะไรวะมาประชันความแรงกันดิมาประชันความแรงกันดิ มานี่มานี่ถอยมานี่ เดี๋ยวจะประชันความแรงนะ เอาข้างในก็ได้เอา ปึ๊บ ไป ไป ไปเออ รอเลยพี่รอหน่อยรอหน่อยรอผมด้วยพี่รอผมด้วยโอ้โหรอผมด้วยรอรอรอด้วยพี่รอด้วยรอด้วย เออผมไปแล้วผมไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้โอ้ว่ายังไงครับ เขาไปก่อนไปคุณผู้ชมโอ้ไอ้นั่นไปโคตรเร็วเลยอ่ะโอ้ลึกเกินหลุมลึกเกิน น้ำท่วมหัวเลยคุณผู้ชม น้ำท่วมหัวเลยเนี่ยโอ้ น้ำท่วมปอดเลยเนี่ย อืดเออขึ้นไปได้คุณผู้ชม ขึ้นไปได้ขึ้นไปได้ โอ้ยแล้วก็ไปติดตรงนั้นอีกโอ้ย อืดอือโอเคขึ้นได้แล้วโอเค ไถต่อครับไถต่อ เอ๊บเอ๊บ เอ๊บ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 ไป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 โอ้โหมาแข่งกันด้วยพี่มาแข่งกันหน่อย แข่งกันเลยพี่ขึ้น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 เออโอ้ขึ้นเนินไม่ไหวคุณผู้ชมไป จมเลยอ่ะโอ้อะไรวะเนี่ยอันนี้ก็ดับเครื่องไปอีกโอ้อะไรวะเนี่ย ปึ๊บเอาแล้วครับผม ไถไปเลยไถไปเลยนี่เลยมันต้องพ้นคนแน่ วืดปืดอือหือ นี่ครับจัดไปเลยครับโอ้โหตรงนี้ลึกจริงครับคุณผู้ชม โอ้อะไรครับเนี่ยเดี๋ยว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  เอ๊บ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 นี่ <coughs> ถอยครับถอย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 ไอ้ไอ้นี่มันโคตรลึกเลยอ่ะ ใจปลาเซลนะครับผมอ่าเดี๋ยวดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันเลย โอ้คัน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  เหนือพัวด้านไกลเอ้ยเอ้ยใจเย็นๆไปพี่ไปไปไปจมคู่เลยเนาะพี่เนาะ อ๋อชิบหายแล้ว เจ๊เออพี่เอาพี่เอาพี่เสื้อเสื้อเขียวมา โอ้โหล่วงเลยว่ะคุณผู้ชม เอาดับเครื่องไปแล้วโอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ เฮ้บเฮ้บเฮ้บมีน้ำกินป่ะพี่ โอ้เปิดเพลงชิวๆเลยเนาะ โอ้บรรยากาศทุ่งนาบ้านเรานะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห รถจมไปแล้วนะครับผม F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 
โอ้ยเด้นางสั่งมางามแต่ว่าตัวน้องมาไอ้ก็คงบอกกล้าไปกอดไปหอมไปดอมดมก็ยานสิจำเยกอ
F
โอ้ยใจให้ใจให้ใจให้สมวันใจไอ้ผู้สาวผู้ใดจังแม่นตาสั่งกันผัวบ่มาบ่เป็นตา
F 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 เฮ้ยพี่เอายังไงเนี่ยพี่เฮ้ย สตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่อง แหมจมจมทั้งคู่เลยคุณผู้ชมเออถอยได้ถอยได้ ไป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 โอเคคนดูเดี๋ยวเอาสักสิบสิบเอ็ดสิบสองนาทีแล้วกันนะสำหรับวิดีโอนี้นะ นะครับผมอ่าเดี๋ยวไปถ่ายรถเกี่ยวมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อน นะครับผม สำหรับวิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็สั้นๆแล้วกันนะคุณผู้ชมนะมาไถนาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับเราก็เคยไถไปแล้วล่ะแต่ผมอยากไถอีกไงคุณผู้ชมเออ นะผมจี้สัตว์เลยเออ แปลงตัวนี้มันก็จะเสร็จแล้วนะครับ ได้หอมดม F F ไปไป โอ้โห โอ้โห โอ้นาน้ำเลยคุณผู้ชมอีแท็กมาไถนาน้ำครับผม อ่าอีแท็กไถนาน้ำเลย อือไถนาน้ำกันเลยไถนาน้ำกันเลยเอ้ย ไปครับมาไปครับมา ไถนาน้ำกันเลยเอ้ยโอ้โห โอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้พอแล้วครับคุณผู้ชมครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ